รีวิวจากผู้ใช้จริง Shark S-DRAK
ถ้าในย่านความเร็วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนี้เหมาะสมครับนอนอมันคือคาร์บอน คือแม่งสุดยอด เชฟหมีครับ อายุ สี่สิบห้า ปี อาชีพเชฟ เป็นคนขับรถคลาสสิกครับ Triumph เนี่ย ถ้าคนที่ใช้คลาสสิกมันคือราชา ถ้าคุณจะขับคลาสสิก แล้วคุณต้องการความภูมิใจตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นหมวกที่เหมาะสม สนครั้งแรกที่รูปลักษณ์ของมันนอนอมันคือคาร์บอน ตอนแรกๆเลยผมเอาตัวราคาเป็นตัวชี้วัด แล้วก็ตัวเนี้ยในเว็บแรกที่ผมเห็นคือมันตอบโจทย์ จริงๆแล้วตัวผมไม่ได้อินกับการมีหมวกกันน็อกราคาแพงนะ แต่สุดท้ายครับ ถ้าจะไปควรไปจนสุด วันที่หมวกมาถึงแกะกล่องแกะถุงดูหมวก คือแม่งสุดยอด นี่มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะคู่กับรถที่ผมจะใช้ ประมาณสามเดือนครับ ประมาณสามเดือน ในชีวิตประจำวันตื่นเช้ามาก็เอาหมวกใส่หัวแล้วก็ขี่รถไปทำงานนะครับ ย่านความเร็วที่ใช้งานปกติ คือผมยืนพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะแน่ๆ หมวกไม่กดหน้า แล้วก็ไม่มีอาการเหินไม่มีอาการอะไรทั้งนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่ขี่สบายสบาย ตัวเนี้ยทำได้ค่อนข้างดี ถ้าในย่านความเร็วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนี้เหมาะสมครับ แล้วใช้งานได้ดีมากด้วย เสียงลมที่เข้ามาดังไหมหวีดไหม ย่านความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ยังไม่มีเลย แล้วก็ทำความสะอาดโคตรง่าย ง่ายจัดๆเลย มันไม่ใช่เป็นการแนะนำครับ มันเป็นความภูมิใจที่เราจะพูดว่าถ้าคุณใช้รถคลาสสิกแบบเดียวกับผม คุณก็ควรต้องมีมัน ผมรู้สึกว่าการที่ผมหิ้วตัวเนี้ยเดินไปไหนต่อไหนเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเท่ แล้วถ้าคุณอยากเท่ คุณก็ไปซื้อมาใส่ก็แค่นั้นเอง ซื้อไปเถอะ ผมเป็นคนหนึ่งที่คิดเยอะ แล้วหาข้อมูลโคตรเยอะ เยอะมาก จนกระทั่งคุณแกะออกจากกล่อง คุณใส่มันลงไปในหัวครั้งแรก ทุกๆอย่างมันจะตอบคุณเอง ถ้าคุณจะใช้หมวกคลาสสิกสักใบหนึ่ง นี่แม่งสุดยอดครับ